เบิ่งสร้างปล่อยสร้างกินยาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ อ่า วันนี้ได้ปล่อยแม่ เอ้ยไม่ใช่ คุณยายคำแพง กินหญ้านะคะ <laughs> ดูควานก่อนนะคะพ่อนก เมื่อยบอ
ไม่เมื่อยครับวันนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าพักก่อน
เนี่ยพัก พักหนึ่งวันค่ะ มีอ้อยเนาะพ่อเนาะ มีอ้อยเมื่อวาน มีผู้ใจดีใจบุญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เอาอ้อยแล้วก็ข้าวโพด กล้วยนะคะ มาให้ช้างนะคะ อันนี้พ่อนกก็เลยได้พักผ่อนหนึ่งวัน นู่นนะคะ คุณยายกินหญ้าอยู่ทางนู้นนะเป็นลำธารนะคะ น้ำไหลตลอด อิ่มยังยายเอ้ย เจ้าของร้องเรียกมา
มาเดี๋ยวมามาเฮ้ย มามา มา เฮ้ย เฮ้ย
เย็นแล้วนะคะ จะหกโมงเย็นแล้ว
เฮ้ย มาเดี๋ยวมามาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกินหนึ่งแล้ว เออ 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 เออ
ปล่อยกินแถวแถว
เออ
ข้างๆบ้านนะคะ
เออ เออ นี่
อยากขึ้นช้างเหมือนกันนะแต่กลัวขึ้นไม่ได้
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> มันหนักตูด <laughs> เมื่อก่อนขึ้นได้นะคะตอนนี้ขึ้นไม่ได้ มันหนักตูด <laughs>
ดู
ขึ้นขี่ช้าง โอ้ยลุกก็ยากหนึ่งสองอึบอือ ไปไปที่นอนกัน
เก็บมา เก็บ
เก็บอะไร
คุณ ดู ดูมัน
เดินไปทางไหน ไป
อืม
หลบตรงนี้ อ่ะไปยายไป หลีกทางให้แล้ว <laughs> เล็บเขาขาวมากเลยนะคะเล็บคุณยาย ไปแล้ว นี่ต้นกล้วยที่บ้านนะคะที่ปลูกไว้นะคะ
ตัก
ปึ๊บ
ตักพอลูกตักพอลูก ตักตัก ตัก
พาเดินไปตรงนู้นน่ะนก เหยียบผักเขาน่ะ
ไป
ฮะ
ช่างไม่ไป
ช้างไม่ไปก็เรียกให้ไปสิ
รถ ตักไหมน้ำมันกินน้ำ ฮัลโหล รถ เออ มันแม่น้ำเลย ฮะ ถอด ฮะ เอ๊ะจังไดค่ะฮะฮัลโหล ฮะถอดนะมานี่ ฮะ ฮัลโหลถอด
บอกกินเหรอวะ
น้ำไม่ได้ล้างเลย ไม่ได้ล้างทางถอดบน นี่นะฮัลโหล มาเลยมาหันมา เฮ้ยมา ถอดถอด ทางลูก ถอดถอดมามามา มาลูกถอด ถอด ถอดถอด ถอด นี่มามา มานี่นะนี่นี่ มานี่
<laughs> อยากกินอ้อย
มา มากินมา
ตัดให้กินสักลำสองลำอะนุ
มามามา มา
ไอ้ที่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 มันล้มอ่ะ
มา ไม่อ้อยอ้อยก็มี
ไหนอ้อยอยู่ไหนอ้อยอยู่นู่นโอ้อ้อยที่เขามาให้นะ
เบนเบนไปถือข้างเบน ถือข้างยางหรือบ่ยาง
ดึงกล้วยต้นกล้วยกินต้นหนึ่งแล้ววะ
ดึงอีกแล้ว
บอต้นนั้นเลยเสียดาย
ถอย เอ้ย
เงาะกำลังงามไง
เอ้ย โอ้โหไปมาเนี่ย มา
อ่าถึงกกหลักถึงที่นอนแล้วนะคะ
เอา เฮงเอาเนี่ยเอา มาเนาะ ดู มา
<laughs> เป็นจังไดล่ะยาย
เออ
ยาย เป็นจังได เจ้าเป็นจังได เจ้าเป็นจังได เบิ่งขนตางามกัน เบิ่งขนตายายขนตายาย เนี่ย งามโพดโพ บ่ไว้กินนะบ่
มันบ่แก่ มันงาม
<laughs>
ว่านยังมีบางงามวะ
เอ้ยอันนี้คืองามแต่เอาไว้กินอะ
นี่เด้
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้นะคะทางคนทางช้างแบ่งกันกินอันไหนสวยอุ้ยคืองามแต่ว่าคนนะ แกะเบิ่งก่อน
เอาหมู่บ้านมันมันเป็นจังซี่วะ
เป็นอย่างหมู่บ้านมันบ่งามซะวันนี้
มันอ่อน ฮะเนาะ
<laughs> อ่า เฮ็ดของหวานกินเนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
แก่ ตัวต้มหมดแล้ว
โอ้ยแต่หมู่บ้านไผสิไปกินอุ้ยงามนกอันนั้นเอาเอ๋ย
หมดขึ้นเนี่ย
มันมันอันนี้เลยบ่เด้ คืองามแท้วะ
วาดหมดอะไรมา
อุ้ยงามงามข้าวโพดนี่ข้าวโพดหวานเด้นี่ กินหลายบ่ได้เด้อลูกโอ้ลูกเพิ่นว่ายาย กินเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวท้องอืด กินพออร่อยอร่อยกินพอแซ่บๆกินเยอะไม่ดีท้องอืดเพิ่นนะ เว้าบอกเล่าเราก็แนมหน้าได้แล้วเนาะ <laughs> แล้วบอก อันบอกยายยายก็แนมหน้าว่าเออแมนอยู่ล่ะเพิ่นว่า อีนางอีนางเว้าถูก <laughs> ยายก็สิว่าจังซั่นล่ะเนาะ <laughs> อย่ากินหลายเด้อยายท้องอืด อ่าเบิ่งเบิ่งอันใดคนพอกินได้ เอาไปเฮ็ดของหวานแซ่บ กินหลายกับเบาหวานอีกแล้วโอ้ยยากนี่ฮึ ยังเป็นวินวินค่ะเดี๋ยวนี้ แม่สิเป็นเบาหวานติ อันไปตรวจบางหันก็ขึ้นร้อยสามสิบแปดพุ่นนะสงสัยสิเป็นแล้วล่ะ ลดน้ำตาลค่ะเดี๋ยวนี้ลดน้ำตาล อันคุณพ่อก็มอบมรดกให้คือเนาะให้ทุกอย่างเนาะ ให้ฮอดอัน โรคเบาหวานนี่แม่ ลูกบ่อยากได้เลย อีพ่อเอ๋ย <laughs> โอ้ยบอกผู้เดียวกับหัวผู้เดียวอยากหัวเด้ กินหลายเด้อท้องอืดเด้อ ท้องอืดแล้วยากได้ อ้าวจักน้อยเนาะอ่ะเบิ่งสวนผักค่ะ นี่แหละค่ะต้นอ้อย แค่นี้ไม่พอนะคะต้องขยายให้ช้างกินอีกค่ะ แต่ก็คิดแล้วคิดอีกนะคะไม่รู้ว่าสวนเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะ เปิดประเทศแล้วช้างยังเหลืออยู่แค่สี่ห้าเชือกค่ะ อ่ามีเปอร์เซ็นต์จะออกไปกลับบ้านอีกนะคะไม่รู้ว่าเปิดสวนเราจะมีช้าง ให้รับแขกไหม ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปทิศทางไหน รอให้ถึงวันนั้นก่อนเนาะ อ่ อ่าท่านใดเห็นแล้ว เอฟ ซี เห็นแล้ว ถ้าอยากให้อาหารช้างนะคะ ก็มาที่สวนช้างไทยๆได้นะคะ อยู่อำเภอสัตหีบนะคะ อยู่ติดกับสวนนงนุชพัทยานะคะ อ่า อยากให้อาหารช้างก็แวะมาหาคุณยายคำแพงได้นะคะ เมื่อก่อนอ้วนกว่านี้นะคะ เพราะว่า พ่อนกก็ รับผิดชอบแค่ตัวเดียวเนาะ แค่เชือกเดียว เด็กๆ มุกดาเพทายไพลินเขาก็จะมีควานประจำนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่า ไม่มีควานแล้วนะคะ ควานเขาได้ไปหางานทำแล้ว ก็ เราเป็นเจ้าของก็ต้องดูแลกันเองนะคะ ก็เลยอาหารก็ไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ก็จะทำให้เขากินอิ่มแล้วค่ะ เกี่ยวเช้าเกี่ยวเย็นนะคะ เกี่ยวหญ้าสั่งสับปะรดให้เขาได้กินนะคะ ถึงจะไม่อิ่มมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ จะไม่ให้เขาอดนะคะ อันนี้เสื้อนะคะ เสื้อ เสื้อนี้เป็นรูปของ ของไผ่นี่ ไพลินนะคะ แม่ไพลินกับ น้องเพทายใช่ไหมพ่อ
ดา
มุกดา
เพไทยไททานี
อ๋อ ตอน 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 ไอตอนนี้เพทายยังไม่ออกเหรอ โอ้ย ตอนนี้จนได้มีไอ้น้องโอปอมาแล้วเนาะ ตอนนี้คือไอ้น้องมุกดานะคะ อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อที่สั่งทำตอนปีใหม่ใช่ไหมพ่อ หลายปีแล้วเนาะ กี่ปีแล้วฮะ กี่ปีแล้วนะ หกปี
หกปีแล้ว
เสื้อตัวนี้หกปีแล้วค่ะ ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ <laughs> สั่งทำนะคะ เนี่ย เป็นแม่ไพลินกับน้องมุกดานะคะ เป็นครอบครัวไอ้คนเลี้ยงช้างนะคะ แล้วก็มีชื่อน้องซี น้องแซน น้องซัน เป็นชื่อลูกชายทั้งสามคนของแม่ปุ้ยกับพ่อนกนะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อเขาทนมากเลยสกรีนก็ทนเนาะ ทนไม่พ่อลอกไหม
ไม่โลก
โอ้โห เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม เสื้อก็ทน สกรีนก็ทน เสื้อนี้หกปีแล้วนะคะ ยังอยู่สภาพเดิม <laughs> สกรีนเมื่อปีใหม่นะคะ หกปีที่แล้ว โอ้เสียงช้างร้อง ช้างขอกินอาหารนะคะ เสียงอีกอีกอีกอยู่นะอ้าอ้าช้างงา <laughs> สงสารดิ อ่ายายกินใหญ่เลย อ่าคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ